สวัสดี แก่ไม่แก่ อีกไม่นาน มันต้องแก่ ถึงอย่างไรเราก็แพ้ แก่สังขาร อายุเรายาวสั้นนานไม่นาน จะไม่มีใครสั่งการหรือบัญชา ป่วยไม่ป่วยสุดท้ายก็ต้องป่วย สิบร้อยหมอถึงจะช่วยป้องรักษา ถึงที่สุดก็ไม่อาจช่วยเยียวยา ก็ต้องนอนคอยเวลาร่ำลากัน ตายไม่ตายสุดท้ายก็ตายแน่ ไม่นอนดิ้นนอนแผ่ก็ผายแผน วันเกิดรู้แต่วันตายไม่รู้กัน ไม่รู้วันเวลาว่าเมื่อไหร่ อันคนเราเท่าที่รู้อยู่แน่ๆ คือต้องแพ้สองสถานคือการใหญ่ หนึ่งคือแพ้แก่สังขารคืบคลานไป จะไม่คล่องว่องไวได้ดังเดิม สองต้องแพ้ความคิดเพราะผิดหวัง ถ้ามุ่งมั่นเอาจริงจังอย่าฮึกเหิม ยิ่งภาพเปลี่ยนเวียนผ่านไม่เหมือนเดิม คงต้องเสริมเติมเต็มให้เข้มคม เมื่อเราแพ้แก่สังขารและความคิด การผดุงปรุงชีวิตต้องเหมาะสม เกียรติศักดิ์ศรีรักศรัทธาค่านิยม อยู่เป็นหลักให้เขาชมสมค่าคน ครูเล็กลำปาง วันละ วันละ กรอนออนไลน์ เมื่อเราอายุมากขึ้น แนะนำว่า สิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ รักษาศีลห้า เพราะการรักษาศีลห้านั้น จะทำให้เกิดหนึ่ง อายุยืน ปราศจากโรคภัย สอง ทรัพย์สมบัติมีความปลอดภัย สามลูกหลานสามีภรรยาอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข สี่พูดอะไรมีคนเคารพเชื่อถือ ห้าเป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาด ดังนั้นเมื่อเราถึงวัยอันควร เราก็จะต้อง มีธรรมะประจำใจ ง่ายๆคือศีลห้า ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรม จะเกิดปัญญา ทำให้เกิดความสุข ครับผม